มาดูเรื่องเหตุที่เกิดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะตำรวจหาดใหญ่ก็ตั้งรางวัลนำจับผู้ต้องสงสัยก่อเหตุระเบิดกลางเมืองหาดใหญ่คนละ 100,000 บาทค่ะโดยล่าสุดนั้นกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกภาพผู้ต้องสงสัยเอาไว้ได้ ภาพผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุวางระเบิดทั้ง2จุดที่พื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่เกิดเหตุเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะกล้องวงจรปิดสามารถที่จะบันทึกภาพคนร้ายสวมเสื้อสีดำเดินออกจากสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่หลังจากที่นำรถจักรยานยนต์ที่ซ่อนระเบิดมาจอดมีคนขับขี่รถจักรยานยนต์มารับไปสำหรับรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุนั้นถูกขโมยมาจากจังหวัดปัตตานีค่ะส่วนเหตุระเบิดอีกจุดหนึ่งนะคะที่บริเวณหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาถนนพลพิชัยมีชาย2คนขับรถจักรยานยนต์มาจอดไว้ก่อนที่จะหลบหนีไปซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนนะคะว่าทั้ง2จุดมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่โดยตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้ตั้งรางวัลนำจับผู้ต้องสงสัยก่อเหตุระเบิดทั้ง2จุดรวม4คนนะคะตั้งรางวัลนำจับเอาไว้อยู่ที่คนละ 100,000 บาทค่ะขณะที่ตำรวจก็ยังคงเก็บรวบรวมหลักฐานที่เกิดเหตุบริเวณอาคารใหม่สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่นะคะที่ยังคงสร้างไม่แล้วเสร็จโดยพบสะเก็ดระเบิดค่ะเป็นเหล็กตัดท่อนขนาด2หุ่นตกกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่นะคะนอกจากนี้ก็ยังพบเลขคัสซีของรถคันที่คาดว่าจะใช้ก่อเหตุด้วยทางด้านนายพฤทธิพงศ์ศรีมาจันทร์ค่ะผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้นะคะก็บอกว่าเหตุวางระเบิดที่เกิดขึ้นภาคการท่องเที่ยวไม่ได้รับผลกระทบแต่เหตุที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งในจังหวัดสงขลาส่งผลให้นักท่องเที่ยวลดลงไปประมาณ 100,000 คนในช่วงระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมาสูญเสียรายได้ไปประมาณ 800 ล้านบาทก็เชื่อว่าแนวโน้มไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นักท่องเที่ยวนั้นน่าจะปรับตัวดีขึ้นค่ะ